เออ ไม่มีแอนิเมชั่นเหี้ยเลยเลยควาย
ทัตสึมากิมี skill เหี้ยอะไรบ้างวะทำไมเกมเหี้ยนี่กว่าจะทำตัวติดรอเป็นปีเลยวะไอ้เหี้ย
ไอ้ไหนทัตสึมากิ มดดึง กูเห็นไอ้ skill สองมันเป็น skill ใหม่ skill หนึ่งกูเห็นแล้วอะ
มึงบล็อกได้ป่ะมึงลองดึงดิ
เอาไม่ได้ เอ้าไอ้เหี้ยกากจังวะท่าสองคืออะไรอะ
เกมมั่ว
เย็ดแค่ในเรื่องมันเคยทำอย่างนี้ด้วยเหรอลม เอ้า
ในเรื่องมัน
เฮ้ยทำไมลมมันดูเบาเป็นหมูจังวะเหี้ย
มึงเห็น
แล้วทำไมกูแดดไม่ติดเนี่ยเหี้ยกูดึงแม่งไอ้สัตว์เอ้าทำไมเบายังอะ
เนื้อไปแล้วไง
เอา nerf หาแม่มึงนะท่าเหี้ยนี่เหมือนมันแรงอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยท่าดีมาบล็อกไม่ได้เหรอไอ้สัตว์
ไอ้ไอ้กูกูรู้วิธีเล่นแล้วไอ้ควายกูแค่กดสองหนึ่งสองหนึ่ง
เสียงมึงจะดังหาพ่อมึงมึงก็พูดว่า
อะ
มึงจะตะตะคอกใส่ไมค์มึงจะตะโกนใส่ไมค์ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูไม่ได้ตะโกนกูเสียงปกติไหม
โอ้เนี่ยเสียงมึงโคตรดังเลยควาย
กูไม่เชื่อ วิ่งเหมือนคนแก่เล่นเกมทุกวันอยู่เนี่ยไอ้สัตว์หยุดเหี้ย แม่งแบบ
อืม
นับวัน reflex กูยิ่งช้าลงไปเรื่อยๆอ่ะ ความแก่เริ่มกัดกิน
อืมกูเห็นใน TikTok โอ้ยเหี้ยทำไม่เห็นได้เลย
เอ้า
โอ้ยควาย
หายกูหลุดไปยังวะ โอเค
มันทำยังไงวะ
เออมันใช้ได้จริงด้วยแต่ทำไปดำเหี้ย damage ไม่ถึงยี่สิบไอ้สัตว์โอ้โหกูโทษเหี้ย
เสียงเกมก็มีเนี่ยกูได้ยินเสียงยา
ราชาแห่งการตัด ซสลาคิลเลอร์ บีสบาวเตอร์เย็ดแค่
แล้วมึงจะไปไหนเนี่ยเอาไอ้ควายก็มาตุ
ไปไหน กูเปลี่ยนตัวไอ้ควายกูมาบีดบาเตอร์ เอา
เดี๋ยวฟ้าตายเราไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยภาษาไทยโอ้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 ย โอ้ยเลือดเลือด
ควายกูโกโจ สีแดงแล้วมันจะ cancel กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ากูกูอัดคลิปอยู่เนี่ยเอาอัดอยู่อัดอยู่
สีแดง
สีแดงกูจะอ่อน
เอา เหี้ย
โอ้ย
กากวะ
กูเชี่ยเชี่ย มันแรงอย่างวะ ไอ้ควายกูตบมือปัญญาอ่อนเนี่ยละเอ้าเหี้ย
ว่า สีแดง สีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้สีเขียวหรือเปล่า
ปัญญาอ่อนเอ้า ให้มาวิน
แล้ว เกมมันไม่มีสตัน
เฮ้ย
เฮ้ยแม่มึง
แล้วทำไมมันถึงก็กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
สีแดง
แล้วตบมือกูไปไหนอะ
กากแก
อืมเอาบล็อกได้
นี่
<laughs> บล็อกได้นี่หว่า
แล้วนี่ใช้ยังไงโอเค
อ๋อมันเป็นหน้าวาร์ปแบบบล็อกได้มันทำไมมึงถึงรู้วะ เอา
กูบล็อกเฉยๆไอ้ควายไม่ได้รู้ไอ้เหี้ย
แปะตบ ดึงได้อะแม่มึงนั่นระยะไอ้เหี้ย
กูโกโจไอ้เหี้ยเอ้ยถ้ากูใช้ฟ้าลงกับแดงจะเป็นไงวะ
ไม่บอก
เอ๊ะแป๊บนึงนะ
อ่าอ่าอ่า
กูชนะเอาไอ้เหี้ย skill กูไอ้สัตว์
เอาเอาเอาไม่เป็นไรอ่ะ
แต่กูกูดาวโคตรนานแล้วแม่งมากัดกูโง่ๆเลยนะไอ้เหี้ย
โอ้ยชิบหายเลยอ่ะเอาตายละ
อะไรเหี้ย สีแดง
มึงจะใช้หาแม่มึงไอ้เหี้ยมันระเบิดอยู่กับที่เนี่ย
กูดาวโคตรโคตรเร็วเลยเหี้ยสีแดง
แล้วทำไมกูถึงต่อยไม่โดนเฮ้ย เอาเอาเอาเหมือนจะหลุดได้ เย็ดแม่มึงอืมเหี้ยอืมอืมอืม อืมเอาเอาต่อยไม่โดน ไม่สวนไอ้ควาย
มัน cooldown กี่นาทีเนี่ยสัตว์ skill กูเนี่ยแป๊บนึงนะเทพอ่ะเด็กกูบอกว่ามันคือเหี้ยอะไรมึงหยุดก่อนดิ แต่มึงตีกูดิ
โอ้ย
รู้ยังก็คือเหี้ยอะไร
มันก็คือเคาน์เตอร์อยู่ดีเลยไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่เคาน์เตอร์ไอ้ควายเป็น skill iframe แล้ว buff damage กูไอ้เหี้ย
มึงทูโอ้โหเจ็ดแม่
สีแดง
เอ้า
จะยืนบอกหาแม่
ทำไมโหมดมันขึ้นช้าอย่างเนี่ยมึงได้ยังโหมด แม่งก๊อป เอ วี เอ เหี้ย
พามสไต กลางอาณาเขต เอา ไอ้ควายโดนคุณหลอกไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ กูเชี่ยยังโดน อะไรวะ ทำไมกูวิ่งไม่ได้
เมื่อสองอย่างไหลรวมกันเป็นหนึ่ง
มึงทำอะไรอ่ะ
กูไม่รู้มันแอนิเมชันโคตรนานเลยเนี่ย ไอ้ควายเหี้ยตายซะมึง
เฮ้ยเหมือนจะหลบได้
เหมือนจะหลบได้แต่กูเล็งได้
เหมือนจะหลบได้ อ้ามึงจะตกจะตายหาเป้มึงไงควาย ทำไมกูได้โหมดช้าอย่างวะมึงเล่นตัวอะไรอ่ะ
เมียมึงไง แฟด
เออเออ เอาเอา
จับดีดนม
เมียกูไม่ใช่เด็กผู้หญิงคนนั้นเหรอวะ
มันไม่ใช่เมียไอ้ควายมันแค่แอบรักข้างเดียวไอ้เหี้ยมึงไปชอบไอดอลแล้วเป็นเมียไอดอลได้ไงล่ะไอ้ควาย
อ๋อเป็นไอดอลเหรอกูนึกว่าเป็นน้อง เกตเทได้เหี้ยนี่อ่ะ
กูไม่รู้มันใช่ไอดอลหรือเปล่านะไอ้เหี้ย
อืม
เคาน์เตอร์
เอา
แบ็คแฟต
แบ็คแฟตแม่งไม่เห็นมีเลยไอ้เหี้ยนี่ใช้ไม่เป็นนี่ไม่ใช่ เอ บี เอ็น น้อง
กระโดด เอ้าไอ้เหี้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
มึงเลิกจับมึงหยุดพยายามฆ่าน้องชายตัวเองดิเหี้ย
น้องชายแม่งหน้าแก่ขนาดนี้นะไอ้สัส
โอ้ เหี้ย
เอ้า
ไอ้ปัญญาอ่อนดูนี่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กูใช้เป็นแล้ว โคตรแรง
กดแต่ skill ไอ้เอ็มวันไม่กด
แพ็ค
แล้วมึงไต่ต่อได้ยังไงเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเหี้ย
โอ้
ไอ้โหมดกูได้ช้ายังวะ
มึงกากเองเปล่า
กูขอโหมดหน่อย มันจะอ่อนไอ้สัส ว่ากูเล่นเป็นไรเหี้ยตัวมันเนี่ย เอา
มึง
อะไรอ่ะ เฮ้ยมาแล้วน้อง
シーピーユーが弾き出した
เอาเอาผมออก
เอาในที่สุดก็มีสมองเลยไอ้เหี้ย
ไม่มีไอเฟรมว้าวโอ้ย เอาเอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มึงก็บอกไม่ได้ด้วยนะไอ้สัตว์
เอาไม่ตายเอา
นักแฟน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยสแลมดาวโดเมน
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
เอ้ยขอดูโดเมนหน่อยวินจะหนีมึงจะตายอยู่แล้วอะขอดูโดเมนอย่าตีนะขอดูโดเมน ฮะ อะไรอ่ะ
ทำไมกูตีมึงไม่ได้อ่ะ
อันนี้คืออะไรตัวเหี้ยอะไรตัด น่าจะเป็นซึกุนะ ไม่ใช่ละไอ้เหี้ย
น่าจะเป็นสุกุนะแม่มึงสุกุนะถือดาบไอ้ควาย
ก็มันมีแต่ชื่อตัด โอ้ย
แม่งบอกว่าน่าจะเป็นสุกุนะแม่งสุกุนะแม่งใช้ดาบไปเหี้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปัญญาอ่อนชิบหายเลย
เอา โอ้โอ้เหี้ยแบ็คแฟตขัดไม่ได้หรอแล้วถ้าอ๋อ ไม่ถ้าเหี้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ไสยเวทย้อนกลับหรือเปล่า
โอ้ย
หรือมันคอมโบได้มากกว่านี้อีกแค่ไม่รู้อะ
น่าจะใช่นะ
อ้าวแล้วทำไมกูจะตายแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อบังคับตายสมกับเป็นแฟนกูเลยเว้ย
มึงเข้าตายแม่มึงอ่ะก็เหี้ยเลยไอ้สัส
ก็มึงจะตายแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อันนี้เป็นชั่นพิเศษ เอาทำเหี้ยอะไรพวกเนี้ยวิน ปัญญาอ่อนนี่สัตว์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้า
อืมไอ้เหี้ยเด็กเงียบไอ้เด็กหลังห้องเอ้ยไอ้ไอ้เด็กหน้าห้องไอ้เหี้ย
โอ้โอ้ แฟนกูสวยจะตายเหี้ย
ไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้ชอบเด็กไอ้สัตว์
ไอ้กูขอไปเติมเกมพา
ไม่เติมไอ้ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
ไสยเวทสีแดง
มึงอย่ามึงมึงมึง เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเป็นแบบโกโจนะไอ้เหี้ย
<laughs> ไสยเวทสีแดง
มึงนานจังเนี่ยโคตรกากเลยนี่หว่า
ยิงมากเลย
มึงได้แค่ขู่นี่หว่าไอ้เหี้ยกูนึกว่าโอ้ กลางหาแม่มึงนะไอ้สัตว์ โอ้ยวิ่งไม่ออก ไอ้กูรอดใช่ไหมเนี่ย โอเค
แน่ใจว่าหลอด ใช่เหรอมึงหลอดเหรอ
ไอ้เกมแม่งได้โหมดช้าชิบหายเลยสัตว์ ปกติมันเก็บดาบไว้ตรงนี้เหรอวะ
ทำไมกูมีงูรัดคอด้วยวะ
ลูกมึงไม่ใช่เหรอ
ลูกกูที่ไหน ลูกกูมันในนี้ไม่ใช่เหรอ ลูกกูมันไอไอไอเหี้ยแฟนสุกุน่าที่สุกุน่าไปเอาร่างตอนเนี้ย
โอ้ยลิกะผู้นี้มันจะเป็นเอ็มวันแบบลิกะปะวะ หนีหาแม่มึงนะป๊าป๋า เอ้ยมาวินก่อนกูจะได้หมดมันนานให้กูลอง skill
เอามึงก็กดดิ
เฮ้ย เอา เฮ้ย โอ้ย
เอ้ยกูให้ลองแล้ว
เอา
แอคขาพ่อมึงอะ
เอ้ยเมื่อไหร่ rework จะมาวะกุยมันกลางโดเมนแล้วนะ เปิดทีเป็น phase เลยสัตว์แล้วโหมดหมดโคตรเร็วฮัลโหลกูยังไม่ได้เล่นเลยมาวิน
ไอ้หน้าหี
ทำเหี้ยเหรอ
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ Chain of Thousand Mile
เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วชื่อมันโคตรยาวมึงจะเอาโซ่มาห่วง
อ่ะค่อยลอง skill ดีกว่าเหี้ย
อันนี้คือเหี้ยอะไร Domain Breaker
อันนี้คือโดเมนมึงเหรอ
ไม่รู้อะ
ไหนโดเมนมึงอะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่มีสายเวทมึงจะกางโดเมนได้ไงก่อนวะ
ทั้งสวรรค์และโลกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูอ่านไม่ออกไอสัตว์ตัวหนังสือโคตรเล็ก
เฮ้ยนี่มันท่าแทนโกจู เอาเอาไม่ตายเอาโคตรกากเลยสัตว์มีอะไรอีกบ้าง
ไม่พวกมึงมีแค่นี้ไอ้สัตว์กลับมานี่
ไอ้เหมือนจะยาวแต่ก็ไม่ยาวไอ้ แล้วโหมดมันได้โคตรช้าเล่นแป๊บเดียวหมดโอ้โหเหี้ย